กราบสวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Bloody Roar นะครับอ้อลืมแนะนำตัว ผมปารุช Channel นะครับ วันนี้จะมา cast เกม Bloody Roar กันนะครับผม เอ่อเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม เอ่อนี้เป็น
Bloody Roar two.
อันนี้เป็นการ cast เกมของผมครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่าท่านจะได้ยินเสียง ผมหรือเปล่านะครับผม
Bloody Roar two.
เออ เราจะมาแข่งกัน แมตช์ one point นะครับ สู้กันแมตช์เดียวพอ เราจะเล่นอะไรดี เล่นเจนนี่กันดีกว่าครับ อ่านถูกไปวะ เออ
Jenny, the Bat, Yuriko, the Half-Beast.
เจนนี่ โอเค อาจจะมีเสียงพัดลมเข้าบ้างนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อน
Get ready. Fight!
เออมาถึงก็โดนเลย อ่ะทำไมทำไมทำอย่างนั้น แปลงร่างแล้ว แปลงร่าง แปลงร่างนี่ไงไงล่ะว่าไงล่ะ อืมอืมสักทีดีมั้ง สักที สักทีดีมั้งเนี่ย แล้วทำไมต้องยืนท่านั้นด้วยไอ้ เอ๊ะโดนสวน อืมไงล่ะ เจอลูกเตะไปเรียบร้อย อาจจะแคสไม่สนุกนะครับ แต่ก็จะพยายามให้ทุกคน
Mm, yeah.
ขำๆ ขำหรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
Jenny, the Bat, Long, the Tiger.
เออ นี่จะเป็นการเล่นซอฟๆครับ เพราะว่าผมเป็นมือใหม่กำลังหัดแคสเกมอยู่ ก็เลยพยายามดูว่า คอมที่บ้านกับที่ร้านเกมมันอันไหนมันดีกว่ากันนะครับ เออวันนี้ผมอยู่ร้านเกมนะครับ ถ้ามีเสียง ถ้ามีเสียง อะไรนะ ถ้ามีเสียงเด็กมาเติมเวลาก็ไม่ต้องตกใจนะครับผม วันนี้มาลองกันที่ร้านเกมครับ
You win.
โดนตบไปเรียบร้อยตายเลย
Jenny, the bat, Alice, the rabbit.
เออเดี๋ยวเสียงเกมน่าจะดังไปหน่อยนะครับ เสียงพูดผมอาจจะเบาไปนิดนึง เออก็ขอประทานโทษด้วยนะครับผม
Get ready. Fight!
มาถึงก็แปลงร่างก่อนเลย แปลงร่างก่อนเลย มึงเจอแน่ อืมอืมอืมโอ้โดนสวน อย่า อย่าทำอย่างนั้น กระต่าย นี่กระต่ายเหรอ กระต่ายเหรอ กระต่ายเหรอ เออเออไงถ้าไม่ตายหายแล้วครับผม อืมถ้ามันทำอะไรของมัน อุ๊ย หันตูดให้เห็นด้วย โอ้ยหนอ
You win.
You're sexy when you're in pain.
ทำไมตัวเกมมันกรอบกรอบ ผมนี่ ไอ้นี่เลยครับผม
Jenny, the bat, Buckaroo, the mole.
เออสักครู่นะครับ
Get ready. Fight!
อ่า มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้มีน้องมาหาเฉยๆครับ ก็เลยไม่ได้เล่นต่อเนื่อง sorry ทีครับ sorry เออสู้เออเออเตะมั่ว เออไม่ นี่ล่ะ อืมไงล่ะ อืมอืมเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ ไงล่ะ นี่ไงล่ะ โดน combo เรียบร้อยครับผม นานๆทีทำ combo ติด อืม ไงล่ะครับผม นี่นี่ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน มอง มองหน้า วิ่งเข้าไปใส่ นี่เตะ ถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายไหมล่ะ ถ้าไม่ตายไหมล่ะ ถ้าไม่ตายไหมล่ะมึง ถ้าไม่ตายไหมล่ะมึง ผมกดถ้าไม่ตายไม่ติดครับ โคตรกากเลย
You win.
You're sexy when you're in pain.
สักครู่นะครับผมสักครู่
Jenny, the bat,
ตอนนี้เราชนะมาสี่คนแล้วนะครับผม
Busuzima, the chameleon.
เรากำลังจะเจอกับกิ้งก่า ใช่ปะวะ <laughs> อ่าครับผม
Get ready.
เริ่มกันแล้วครับผม แปลงร่างก่อนเลยมาถึง อ่าแล้วก็ตบ นี่ไงครับ สู้แล้ว ยังไงล่ะครับผม แต่ ตัวนี้ส่วนมากมันจะเป็นเน้นกันมากกว่านะครับ แล้วก็น่าจะมี skill หายตัวด้วย ผมก็ไม่แน่ใจ ผมก็จำไม่ได้แล้ว แม่งต่อยซะผมร่างหายเลย เออ ผมจะตายแล้ว ผมจะตายแล้ว อุ๊ย เมื่อกี้มันคือท่าอะไร ท่าสตันใช่ไหม ผม ผมแปลงร่างไม่ได้ รอ เอ้ย แปลงร่างได้แล้วครับ ผมโดนตบตาย เขินเลยมึง อ่า เออ แย่เลยโถ เอ่อ ยอมแพ้ก่อนดีกว่าครับ เพราะว่า จะมีอะไรที่มันไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเข้ามานะครับ นั่นก็คือเน็ตหลุดนั่นเอง ทานโทษทีนะครับผม เอ่อ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ฝาก
Guess it's over then.
ฝากดูคลิป Bloody Roar ฝากดูคลิปอะไรเรื่อยๆ จากเกมเก่าๆด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นนัก cast เกมใหม่ เพิ่ง cast เกมได้สองวันเองครับ ถ้าถ้าพูดอะไรไม่รู้เรื่องก็ขอประทานโทษด้วยนะครับผม เออกราบสวัสดีครับผม
Bloody Roar.